นี่ครับ วันนี้ก็เมนูเด็ดอีกแล้วครับ ก้อยกุ้งครับ มีข้าวคั่วครับ น่าจะเรียกก้อยได้ครับ บีบมะนาวแล้วก็ใส่พริก พริกป่นครับตำน้ำพริกลงไปครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับโอ้โหเป็นก้อยกุ้งรสเด็ด ครับกินกับผักแหนมชิวๆครับ เดี๋ยวลองดูครับกุ้ง ตัวใหญ่ๆทั้งตัวครับ บีบส้มครับ นี่ครับเป้งเลยครับ จะให้ดีก็แกะเปลือกหน่อยครับอันนี้ไม่ได้แกะครับ ครับกรุบกรุบกรุบเลย เมนูเด็ดครับนี่ครับฝีมือเชฟครับ แล้วบ้านๆอีกแล้วครับวันนี้ ครับโอ้โหตักไปเต็มๆจานครับเมนูกับแกล้มครับกินกับต้นหอมครับสบายๆครับบรรยากาศยามเย็นครับเรามีข้าวเหนียวครับเอามาจากร้านนะครับแหนมครับตัวนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ กุ้งชุบแป้งทอดเมนูกุ้งแม่น้ำครับ สดๆครับเจอแบบนี้ก็ลองทำกันดูครับ ง่ายๆครับ ไม่ได้ถ่ายตอนทำไว้นะครับเนี่ยคงวิธีการไม่ยากครับ ครับกรุบๆรสแซ่บครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดมะนาวพริก น้ำปลานิดหน่อยครับ เดี๋ยวลองชิมกันต่อครับครับ ชมกันอีกรอบนะครับนี่ครับ กุ้งทะเลครับ สดๆครับผมจะคล้ายๆกุ้งขาวครับ แต่อันนี้ไม่ใช่กุ้งขาวครับ เปลือกจะแข็งกว่าหน่อย เอามาปรุงกับน้ำจิ้มครับครับผักแหนมชิมกันให้ดูครับ
เนื้อมันเมื่อกี้เราอีกกุ้ง
เนื้อดีอยู่ครับ
ลองดูอีกทีทอดเนี้ยกี้มาเนื้อหนุ่มกรุบเลย
ครับ เมนูแซ่บๆครับ
นุ่มเหนียว มันเนื้อดีกว่าไอ้กุ้งขาว
เก่งครับกรุบกรุบ ครับ แหนมกับผักครับ สดๆ ดึงออก ครับ ต้นหอมครับ นี่ครับ อันนี้ครับเป็นวัตถุดิบจากในคลองนะครับเนี่ยครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย โห <laughs> เริ่มเลยครับ เป็นไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ย นานๆจะได้ทีครับ พอดีไปทันพ่อค้า ไปทันชาวประมงที่เขาจับมาพอดีครับ ก็เลยขอแบ่งเข้ามาครับ ครับ พร้อมกับกุ้งนะฮะที่กินเมื่อกี้ครับ โอ้โห ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปรุงเป็นเมนูครับ นี่ครับ กุ้งอันนี้ก็เป็นกุ้งจากในคลองนะครับ ในคลองหลังบ้านนี่แหละครับ เป็นคลองน้ำเค็มครับผม ที่ว่าน้ำทะเลดันเข้ามาถึงนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งตามเข้ามาครับ พอถึงฤดูนี่กุ้งจะเยอะมากเลยครับ นะครับ แล้วก็ชาวประมงพื้นบ้านของเราก็ไปจับมาครับ แล้วก็นำมาขายครับ แล้วก็ไปซื้อมาครับ นะครับ คือเพิ่งขึ้นมาจากคลองสดๆนะครับเนี่ย ตัวยังปิ้งๆอยู่เลย ใสๆเลยครับ ครับ นะครับ กุ้งคลองแม่น้ำในทะเลพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ครับ กินกับผักสดๆครับผม รสชาติดีทีเดียว โอเคครับ เอาไว้พบกันในครั้งหน้าครับ